อืมนั่นสินั่นสิทำไมสอนเก่งจังใช่ไหม อ้าวมันเริ่มต้นจากถ้าถ้าเริ่มต้นจากตัวตัวผู้สอนเองเนี่ยเราจะรู้สึกว่า
อืม
คลาสอะวิชาสอนมันมี objective ของมัน
อืม
เราต้องการให้ไปถึงเป้าตรงเนี้ยการออกแบบต้องถึงตรงเนี้ย เราก็จะดูผ่านตรงนี้ว่านักศึกษาทำได้หรือยัง ทำออกมาได้ไหม มันก็เลยทำให้ถ้ายังไม่ได้ มันก็ต้องก็
ก็ต้องทำให้มัน
ก็ต้องพยายามดันให้มันได้อันที่สองก็คือเรื่องของการที่เราก็คิดว่า เราก็ใช้เวลาให้เต็มที่
อือฮึ
ให้ได้มากที่สุด คือไอ้ไอ้ไอ้ที่บอกว่าเป้าเป้าเนี่ยมันมันอาจจะไม่ได้แบบจับต้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนแบบเราวิ่งไปกี่กิโลเมตรแล้วอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่มันจะเป็นเรื่องของการที่ว่า ถ้าช่วงนี้มันต้องฝึกอันเนี้ย เราก็อยากจะให้ตรงเนี้ยมัน มันเป็นช่วงเวลาของการที่เขาได้ลงมือทำ
อืม
มากที่สุดเท่าที่จะมันจะทำได้นะและ แต่เราก็ดูจากจากผลงานจากสิ่งที่เขาเข้าใจด้วย บางอย่างพอมันไม่เข้าใจเนี่ยด้วยการเรียนสถาปัตย์ การที่จะเข้าถึงมันได้มันไม่ใช่จากการดูการฟังมันต้องลงมือทำคราวนี้เราก็คิดว่าการที่มันอยู่ดึกอยู่ในคลาสดึก
อืม
นิดนึงเนี่ยมันก็คือเป็นช่วงเวลาที่อย่างน้อยมันต้องลงมือทำหรืออย่างน้อยมันต้องนั่งอยู่ในบรรยากาศตรงนั้น
อืมฮึ
แล้ว เข้าใจไม่เข้าใจอาจจะเรื่องหนึ่งแต่อย่างน้อยมันอยู่ในนั้นเพราะถ้าปล่อยกลับอาจจะ
อาจจะ blank เลยได้
อาจจะไปที่อื่น ถ้านัดถึงณตอนนี้เหรอ C บวก
C บวก C บวกเลยนะ
C บวก
C บวกนี่คือถ้าเป็นดีไซน์ก็คือ
อ่ะ พอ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 พูดถึงไอไอเกรดเนี่ยพอพูดถึงเกรด A B C บางทีแต่ละคนก็แตกต่างกัน
อ่าอ่าอ่า
อ่าซึ่งบางทีบางทีก็จะมีบ้างนักศึกษารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยฉันได้ C ว่ะไม่ดี
อ่า
บางคนก็แล้วแต่นะบางคนก็อยากต้อง A เท่านั้นมันถึงจะดีบางคนก็บอกว่า หรือบางทีเราสอนกันเนี่ยเราก็จะว่าเฮ้ยแม่งไม่ คือ A มันคืออะไรวะ A มันคือมาตรฐานหรือ A มันคือสูงสุดวะ
อ่าอ่า
อ่ะ ซึ่งสำหรับในมุมมองพี่พี่มองเรื่องเกรดนะพี่มองว่า เฮ้ยจริงๆ C มันคือมาตรฐาน
อืม C คือมาตรฐานคือค่า mean ค่ากลาง
ใช่ เราก็ถือว่าเออเราสูงกว่ามาตรฐานมาหน่อยเอง
นิดหน่อยเอง
อ่า
ไม่ไม่ได้คิดว่าตัวเองโอเวอร์
มาไม่ไม่ไม่ได้
อ่าฮะแล้วแล้ว แล้วตอนเนี้ย เรา C บวกอยู่ เรามีวิเราอยากไปถึง A ไหม
อ่ะนี่ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจ
อ่า
เพราะแต่ก่อนเราก็จะมองว่าเราจะทำอะไรทุกอย่างเราก็เรียกว่า perfect perfectionism หรือสมบูรณ์นิยม เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องดีกันสิซึ่งอันนี้มันก็ประกอบกับคำถามที่เมื่อกี้ถามว่าทำไมต้องดึก
อืม
ซึ่งช่วงแรกๆที่สอนเราจะแบบ
คิดว่าถ้าดึก
ไปให้ไปให้สุดอะ
เราจะเราจะ A
ไปให้สุดใช่ใช่
คือกูต้องดึกเต็มที่กูต้อง A
ใช่แล้วเด็กมันก็จะได้ A ด้วยหรืออะไรนี้ว่าไป
อืมอืม
แต่ถึงทุกวันนี้ปุ๊บเนี่ยเราไม่ดึก
เราไม่ดึก
เราไม่ดึก
พยายามไม่ดึกเพราะเพราะอะไรครับ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นจากสมบูรณ์นิยมการใช้ชีวิตมุมมองการใช้ชีวิตทัศนคติมันวิ่งมาที่สมดุลนิยม
เป็น